สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสรุปตารางเงินเข้าของบัตรคนจนนะครับประจำเดือนกันยายน 66 เดือนนี้นะครับแต่ละท่านจะได้รับตั้งแต่ 6 เด้งไปจนถึง 11 เด้งเลยนะครับถ้าคิดเป็นตัวเงินนะครับสูงสุดเลยคือ 3,245 บาทนะครับในจำนวนนี้นะครับเป็นเงินธงฟ้าถึง 1,800 บาทนะครับและสำหรับท่านที่ชอบมาตรการบัตรคนจนนะครับผมอยากจะบอกข่าวดีก็คือ ตอนนี้นะครับทางพรรค2ลุงนะครับก็คือพลังประชารัฐนะครับกับรวมไทยสร้างชาติได้เข้าร่วมเป็นรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการบัตรคนจนนี้นะครับบอกได้เลยว่าอนาคตสดใสอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันแรกของเดือนกันยานะครับก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ 1 กันยายน 2566 นะครับจะมีเงินโอนทั้งสิ้นจำนวน 3 รายการนะครับรายการแรกนะครับก็จะเป็นค่าโดยสารขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือนกดเป็นเงินสดไม่ได้และสะสมไม่ได้โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปชำระค่าตั๋วโดยสารสาธารณะใดก็ได้ในประเภทที่กระทรวงการคลังกำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดสำหรับปัจจุบันนี้นะครับจะมีอยู่ 4 ประเภทนี้นะครับก็คือรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกนะครับแล้วก็รถบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขสแล้วก็ยังมีรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้ามหานคร MRT แล้วก็รถไฟความเร็วสูง Airport Rail Link นะครับรายการสุดท้ายที่มีในปัจจุบันนะครับก็จะเป็นรถไฟนั่นเองนะครับซึ่ง4อย่างนี้นะครับมีมาตั้งแต่ยุคแรกของบัตรคนจนเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับและก็จะมีต่อไปจนกว่าบัตรคนจนมันจะหายไปจากประเทศไทยนะครับแต่ยังมีขนส่งสาธารณะอีก4กลุ่มนะครับที่กำลังจะเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งท่านที่มีบัตรคนจนนะครับจะใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่1ตุลาคม66เป็นต้นไปนะครับขนส่งสาธารณะ 4 กลุ่มที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีดังนี้ก็คือรถเอกชนร่วมขสมกรถเอกชนและส่วนราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็ยังมีรถเอกชนร่วมบขสและรถเอกชนแล้วก็ยังมีรถ2แถวรับจ้างนะครับประเภทสุดท้ายก็คือเรือโดยสารสาธารณะนะครับตอนนี้ถ้าท่านใดอยากจะใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับก็ต้องรออีกประมาณ1เดือนนะครับเดี๋ยวได้ใช้กันอย่างแน่นอนนะครับสิทธิ์ต่อมานะครับสิทธิ์ที่2ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG 80 บาทต่อคนต่อ3เดือนกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับสะสมก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนเลยแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประชาชนไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา3เดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดสิทธิ์นี้นะครับใช้ยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการหน่อยเดียวเองนะครับเรียกว่าใครได้ใช้สิทธิ์นี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับรายการที่3ของวันที่1ก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300บาทของเดิมจะได้รับ200กับ300นะครับแต่ตอนนี้เหลือแค่วงเงินเดียวคือ300นะครับวงเงินนี้กดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับแล้วก็สะสมก็ไม่ได้วงเงินชำระค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดอันนี้เป็นสิทธิ์ที่ผู้ถือบัตรคนจนชอบที่สุดนะครับสำหรับสิทธิ์300 บาทนี้นะครับกลุ่มปกติก็จะได้รับเท่านี้นะครับและนี่นะครับเป็นกลุ่มที่ผมพูดตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์มากที่สุดประจำเดือนกันยายนนี้นะครับโดยได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเดือนนี้ถึง11เด้งนะครับกลุ่มที่ว่านี้นะครับก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบอุทธรณ์และได้ทำการยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ 27 กรกฎาคม ถึงวันที่ 26 สิงหาคม 66 จะได้รับวงเงินธงฟ้าย้อนหลังของเดือนเมษายน ถึงเดือนสิงหาคม 66 เพิ่มอีกคนละ 1,500 บาท เมษาถึงสิงหานะครับก็คือ 5 เดือนนะครับเดือนละ 300 5 เดือนก็ 1,500 นะครับเมื่อรวมกับวงเงินธงฟ้าของเดือนนี้ ซึ่งก็คือเดือนกันยานะครับอีก 300 บาท เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะได้รับวงเงินธงฟ้าในวันที่ 1 กันยายนนี้ 1,800 บาทเลยนะครับจะได้มากกว่าคนอื่นก็คือไอ้5เด้งย้อนหลังนี้นั่นเองนะครับวันต่อมาที่จะมีเงินโอนนะครับก็จะเป็นวันจันทร์ที่ 18 กันยายน 2566 จะได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้นนะครับ2รายการก็คือรายการแรกนะครับก็จะเป็นค่าน้ำประปาฟรีจำนวน100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงก็คือไม่ต้องทำการสำรองจ่ายแล้วนะครับตามกติกาเดิมต้องสำรองจ่ายนะครับสำหรับสิทธิ์นี้นะครับได้รับเงิน100 บาทนะครับก็เหมือนไม่ได้นะครับเพราะว่าทางกระทรวงการคลังนะครับเขาจะเอา100 บาทไปใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้ของท่านนะครับก็คือหน่วยงานที่ขายน้ำให้ท่านนั่นเองนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยจะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีกรณีที่ใช้ไม่เกิน100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านใช้เกิน100 บาทนะครับแต่ไม่ถึง315 บาทในส่วนที่เกิน100นะครับท่านก็ต้องควักเองนะครับอย่างเช่นท่านใช้น้ำไป200 บาทนะครับท่านก็จะได้ฟรี100นะครับอีก100ที่เกินมาท่านก็ต้องควักนะครับแต่สมมุติว่าถ้าท่านใช้เกิน315 บาทนะครับเรียกว่า100 บาทแรกรัฐบาลก็ไม่ช่วยนะครับคือท่านจะต้องจ่ายทุกบาททุกสตางค์นะครับเพราะฉะนั้น315 บาทนี้เกินไม่ได้นะครับสิทธิ์นี้ไม่สามารถใช้ได้กับประปาหมู่บ้านอบต.หรือเทศบาลสิทธิ์ต่อมานะครับก็จะเป็นค่าไฟฟ้าฟรีจำนวน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงอันนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ต้องสำรองจ่ายแล้วนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วโดยจะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน50หน่วยต่อเดือนติดต่อกัน3เดือนแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีที่เกิน50หน่วยต่อเดือนแต่ไม่เกิน315บาทและถ้าเกิดว่าใช้เกิน315บาทนะครับผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดนะครับสรุปก็คือถ้าท่านใช้ไฟฟ้ายังอยู่ในโปรโมชั่นนะครับท่านก็ไม่ต้องควักเงินนะครับรัฐบาลเขาก็จะควักจ่ายให้กับท่านนะครับเพราะฉะนั้นสิทธิ์นี้ก็เหมือนกับค่าน้ำนะครับท่านสมมุติว่าได้เงินมา315บาทนะครับท่านจะไม่ได้จับเงินนะครับก็คือทางกระทรวงการคลังเขาก็จะเอา315บาทนี้ไปใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้ของท่านนะครับก็คือหน่วยงานที่ขายไฟให้กับท่านนั่นเองนะครับวันสุดท้ายที่จะมีเงินโอนนะครับก็ตรงกับวันพุธที่ 20 กันยายน 2566 นะครับจะมีเงินโอนทั้งสิ้น 1 รายการนะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน 200 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้วงเงินนี้นะครับทางกรมบัญชีกลางเขาจะโอนมาที่บัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนนะครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ 800 บาทในทุกวันที่ 10 ของเดือน รวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน และนี่นะครับพิเศษเลยสำหรับท่านผู้พิการนะครับก็คือผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์นะครับตอนนี้กระทรวงการคลังก็ได้มีการเพิ่มความสะดวกให้กับพวกท่านนะครับเพราะว่าเป็นปัญหาเยอะนะครับท่านผู้พิการหลายๆท่านก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับตอนนี้กระทรวงการคลังก็ทำการแก้ปัญหาโดยจะทำการโอนเงินสดให้นะครับซึ่งเงินตรงนี้นะครับถ้าท่านมีบัญชีพร้อมเพย์กรมบัญชีกลางเขาก็จะโอนมาที่บัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์นะครับแต่ถ้าท่านไม่มีบัญชีพร้อมเพย์เขาก็จะโอนให้ช่องทางเดียวกันกับบัญชีที่ท่านได้รับ 800 บาทในทุกเดือนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลามีเงินเข้านะครับจาก 800 ก็จะได้รับเป็น 1,000 บาทนะครับแต่ถ้าท่านที่มีพร้อมเพย์นะครับเขาก็จะโอนให้ท่านที่เดิมนะครับก็คือโอนวันที่ 10 800 นะครับแล้วก็โอนวันที่ 20 อีก 200 นะครับ800 กับ 200 นี้ก็เลยไปอยู่คนละที่นะครับถ้าท่านที่มีบัญชีพร้อมเพย์อยู่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็บัญชีธนาคารที่รับเงิน 800 อีกที่หนึ่งนะครับแต่ถ้าท่านใดที่มีบัญชีทั้ง2อย่างบัญชีเดียวกันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับหรือท่านที่ไม่มีพร้อมเพย์ก็ไม่มีปัญหาอะไรเช่นกันนะครับมันก็จะโอนมาที่เดียวกันนั่นเองนะครับ